Rocket Lab คือบริษัทนี้นะครับกำลังมาแรงมากๆในวงการอวกาศเลยนะ เพราะเขามีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะ คือกลยุทธ์ธุรกิจแบบสองขาของเขาเนี่ยมันน่าสนใจมาก หนึ่งคือบริการส่งดาวเทียมด้วยจรวดอิเล็กตรอน อันนี้รู้กันอยู่แล้วว่าปล่อยบ่อยมาก อีกขาหนึ่งก็คือธุรกิจระบบอวกาศ อันนี้ก็โตเร็วสุดๆเลย เขาทำตั้งแต่ชิ้นส่วนเล็กๆ ไปจนถึงแพลตฟอร์มดาวเทียมโฟตอน แถมยังไปซื้อบริษัทสำคัญอย่าง Sol Aero มาอีก ทำให้แบบ เออทำเองได้เกือบหมดเลยนะ เรียกว่าครบวงจรจริง ๆ ช่วยให้ลูกค้าส่งดาวเทียมได้เร็วขึ้นเยอะ นี่แหละที่ทำให้เขาได้เปรียบ แถมอาจจะกันคู่แข่งได้ในระยะยาวด้วย แล้วก็มาถึงเรื่องใหญ่เลย จรวดนิวตรอนครับ อันนี้เป็นจรวดขนส่งขนาดกลางนะ ที่เอากลับมาใช้ใหม่ได้ เขาตั้งใจจะใช้เจ้าเนี่ยแหละไปแข่งในตลาดที่ใหญ่ขึ้นเยอะเลย อย่างพวกการส่งกลุ่มดาวเทียมเยอะๆ หรือภารกิจให้รัฐบาลสหรัฐ คือถ้านิวทรอนที่เขาว่าจะปล่อยครั้งแรกปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มัน work จริง ๆ นะ โอ้โห อันนี้อาจจะเปลี่ยนเกมให้ Rocket Lab ไปเลย โตแบบก้าวกระโดดแน่นอน สรุปก็คือ Rocket Lab เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่การส่งดาวเทียมเล็ก ๆ แล้วนะ แต่กำลังขยายไปให้ครอบคลุมทั้งระบบเลย อนาคตก็ขึ้นอยู่กับว่านิวตรอนจะสำเร็จไหม แล้วก็การเป็นผู้ให้บริการที่รัฐบาลไว้ใจได้นั่นแหละครับ